วันนี้ได้มีโอกาสมาเดินตลาดนี่ เห็นปลากดคังอยากกินเลยนะฮะซื้อมาตัวหนึ่งกิโลครึ่ง นะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับผม
ขอบคุณ
หันมาเจอพริกไทยอ่อน
เอ้ย เห็นพริกไทยไม่ได้
ยี่สิบบาทครับ
เอา
เนี่ยเจอเจอกันไม่ได้เนี่ย
เอายี่สิบอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไปหาวิธีทำเก็บ
ที่บ้านก็ปลูก
นะครับแช่แข็งเอาไว้
เพิ่งจะออกเพิ่งจะออกช่อ
อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมากิน
ชอบกินคนชอบกิน
กลับมาถึงบ้านนี่ก็ลงครัวเลยครับ นะข้าวสวยข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่ง นะ กระทะตั้ง นะเปิดไฟแล้วก็ กงเกงกงเกงกงเกง นะอุปกรณ์มีครบอยู่แล้วผัดเผ็ดปลากดคัง นะครับมีมะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อน มีมะเขืออยู่หน่อยหนึ่ง นะใบมะกรูดนะครับพริกไทยอ่อนใส่ ลงไป นะใบโหระพา แค่นี้แหละอร่อยแล้วนะครับตักราดข้าวกิน คนละหนึ่งจานนะอิ่มสบายสบายไปเลยทั้งวันครับผม